สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกคนทุกท่านนะครับเรดการ์ดวันนี้อยู่กับบังอ้นชี้เป้า วันนี้บังอ้นจะมาให้ สอง คู่ฟุตบอลกับ สอง ใบแดงประจำค่ำคืนนี้นะครับใบแดงใบแรกนะครับใบที่สองนะครับจะมีทีมไหนบ้างที่น่าสนใจนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับบังอ้นด้วยนะครับและอย่าลืมบันทึกรายการโปรดไว้ด้วยนะครับณวันนี้ สอง คู่ที่หยิบยกมาพูดคุยกันนะครับวันนี้เป็นเกมฟุตบอลสวีเดนออสเตรเลียคานนะครับคู่ตกค้างระหว่างเอลบอกเจอกับโกเทนเบิร์กนะครับคู่นี้น่าสนใจเลยนะครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับความพร้อมวันนี้นะครับของทั้งสองทีมนะครับถือว่ามีความพร้อมที่ดีในระดับเดียวกันเจ้าบ้านวันนี้นะครับเอลบอกเนี่ยนะต้องบอกเลยว่าเขามีความได้เปรียบในการยืนในบ้านตัวเองนะครับส่วนทีมเยือนนะครับโกเทนเบิร์กเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะเรียกความมั่นใจของตัวเองกลับมาได้ในการไปชนะคู่แข่งมาด้วยนะครับวันนี้ในฐานะทีมเยือนแต่พกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมคู่นี้เป็นเกมที่ทันกันยังไงก็สนุกแน่นอนนะครับนะความพร้อมก็ถือว่าสูสีกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นใบแดงใบที่หนึ่งวันนี้นะครับไม่ต้องคิดเยอะนะครับใบแดงใบที่หนึ่งให้มองสูงเต็มได้เลยคู่ระหว่างเอลบอกเจอกับทางด้านของโกเทนเบิร์กนะครับวันนี้ยังไงก็มีประตูเยอะแน่นอนนะครับเป็นคู่ตกค้างส่วนคู่ที่สองนะครับอีกหนึ่งคู่นะกับเกมฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีกนะครับนะมิดทิลแลนด์นะครับทีมชั้นนำนะครับทีมโซนหัวตารางนะครับเราคุ้นชื่อนะครับและก็รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับวันนี้ต้องเจอกับทีมเยือนนะครับนะทีมเยือนวันนี้นะครับชอนเดอร์ไจกี้นะครับต้องบอกว่าทีมเยือนเนี่ยผลงานสามเกมล่าสุดนะครับยังทำได้ไม่ดีและวันนี้เสียเปรียบในฐานะผู้มาเยือนด้วยนะครับนะมิดทิลแลนด์นะครับชั่วโมงนี้เกมในบ้านเนี่ยยิ่งมีความแข็งแกร่งยิ่งมีความมั่นใจนะครับความพร้อมโดยรวมในระบบแท็กติก สี่ สี่ สอง วันนี้ก็เป็นตัวหลักทั้ง สิบเอ็ด ตัวจริงเลยนะครับทำให้มีความสมบูรณ์นะครับ มีทั้งฟอร์มการเล่นที่ดีมีความได้เปรียบในบ้านโอ้โหดูดีหมดเลยนะครับแต่นะครับคู่นี้เวลาเจอกันทีไรนะครับเป็นเกมที่ ชอบแลกกันมันแน่นอนนะครับคู่นี้นะเป็นเกมที่ทันกันนะครับแล้วก็มีเกมรุกที่ดีทั้งคู่นะครับส่วนทีมเยือนนะครับชอนเดอใจกี้นะครับยังมีเกมรับที่หละหลวมไปหน่อยนะครับทำให้ผมมองว่าวันนี้นะครับโอกาสเสียประตูค่อนข้างสูงนะครับและก็คู่นี้นะครับเจอกันทีไรมีประตูเยอะตลอดนะครับใบแดงใบที่สองวันนี้นะครับให้มองสูงเต็มมิดทิลแลนด์เจอกับทางด้านของชอนเดอใจกี้ได้เลยนะครับยังไงก็มีประตูมากกว่าสามประตูแน่นอนนะครับบังอ้นการันตีให้เลยนะครับส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะครับมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามคู่ไหนเพิ่มเติมนะครับรายละเอียดที่หน้าช่อง TikTok ได้เลยนะครับมาเจอกับบังอ้นได้ในครอบครัวนะครับวันนี้ยังไงบังอ้นต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ